ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์ฟรงค์อาฮะ วันนี้ฮะเรากลับมาอยู่ในเกม Palworld กันอีกแล้วคราวนี้เราจะไปสำรวจพื้นที่ใหม่กันแถมบ้านหมาก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหลังหล่อเท่มากและเราก็มีภารกิจที่สุดแสนจะอันตรายวันนี้หมากับลูกพี่มีแผนจะไปล้างตาล้างตูดกับอนูบิสกันด้วยการเอาฝูงแมมมอธไปโจมตีอนูบิสไปดูกันว่าแมมมอธหรืออนูบิสใครจะแข็งแกร่งกว่ากันไปดูกันเลย เฮ้ยพี่ล็อก
เฮ้ยเช้าแล้วล่ะฮัสกี้บอกโหฮัสกี้ฉันไม่ได้เข้ามาเล่นแป๊บเดียวทำไมโหทุกอย่างมันอลังการงานสร้างไฟกระพริบวิบวับระยับตาขนาดนี้วะเนี่ย
ใช่แล้ววันนี้ถึงเวลามาอัปเดตให้ลูกพี่กับ FC ดูแล้ว
เลเวล40แล้วอย่างนั้นล่ะ
ก็แบบว่าหมาติดนิดหน่อย
นิดหน่อยให้พูดใหม่นิดหน่อยใช่เปล่า
มาติดเกมนี้เป็นจำนวนมา
<laughs>
ทุกคนดูสิฮะบ้านของเราเปลี่ยนแปลงเยอะมากเพราะหมาทำบ้านใหม่หมดเลย
แหมโชว์และโอ้อวดใหญ่เลยนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงแฟรงค์ทลิตรีวิวบ้าน
ชื่อมันคุ้นๆวะเหมือน vtuber ชื่อดังท่านหนึ่ง
นี่เลยเริ่มจากตรงนี้นะคะคุณผู้ชม
ข้างหน้าจะเป็นถนนสุขุมวิทนะครับ
ทุยนี่คือคอกสัตว์ของเราที่ตอนนี้เราเอาน้องอัปปาก้ามาเพาะขนส่วนตรงนี้คือที่ผสมสัตว์ตรงนั้นเป็นหลอดเอาไว้ผสมสัตว์ให้มันกลายเป็นสัตว์ดาวและนี่คือแหล่งฟาร์มไม้แล้วก็ฟาร์มหินที่สำคัญพี่ล็อก
เดี๋ยว เดี๋ยว พี่ชายคนนี้เขามาเดินทำอะไรในบ้านลำดุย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 งานการก็ไม่ทำฮัสกี้
นั่นแหละความลับพี่ล็อกมาจับพ่อค้า
จับมาทำไมโอ้จับมาขายของในบ้านเงี้ยเหรอ
มาขี้เกียจไปหาเขาเวลาซื้อของไงพี่ล็อกเนี่ยช้อปปิ้งได้เลยในบ้านตัวเอง home shopping
โอ้ก็สะดวกดีนะฮัสกี้
นี่เลยส่วนชั้นสองตรงเนี้ยหล่อเท่สุดแล้วพี่ล็อกโซนเพาะปลูกนี่ไงปลูกบนดาดฟ้ามันอย่างงี้เลย
โซนเพาะปลวกสุดยอดไปเลย
ส่วนนี่คือโซนพักผ่อนของเราพี่ล็อกดู
ว้าวเตียงนอนแบบมีฟูกนิ่มนวลรันจวนใจ
เราจะไม่ต้องนอนแบบแข็งตูดอีกต่อไป
แล้วกระจกแกเป็นไรทำไมมันส่องฉันไม่ได้วะหรือฉันเป็นแวมไพร์
กระจกมันขุ่นนิดหน่อยพี่ล็อกต้องเข้าใจ
โอเคโอเคโอ้โหแล้วบ้านเป็นเหล็กทั้งหลังนี้ไม่ร้อนแย่เหรอวะฮัสกี้
เฮ้ยอย่างน้อยมันแข็งแรงพี่ล็อกทนทานสุดยอดนี่เป็นโซนพักผ่อนของเหล่าสัตว์มีทั้งจากุชชี่ใหญ่จากุชชี่เล็ก
สุดยอดโอ้ my god จริงๆ
ส่วนตรงนี้เป็นโซนครัวมีทั้งอาหารคนอาหารเผาอยู่ตรงนี้รวมกันหมดเลยและโซนที่อลังการที่สุดพี่ล็อก
เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮัสกี้เรากินข้าวชามเดียวกับหมาหมาเงี้ยเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่เรากินตรงนี้ไง
อ๋อโอเค
ส่วนนี่ที่นอนของเหล่า pal พี่ลองดูเตียง VIP ตรงนั้นสิ
โจยฮัสกี้ที่นอนเหล่าพาวที่มันดูสบายแล้วก็ comfort กว่าบ้านเราอีก
และนี่เลยโซนครับทุกอย่างพี่ลองดู
ว้าวสายพานงานการผลิต
นี่เลยเดี๋ยวหมาจะโชว์สั่งการอนูบิสมาเร็วเข้าหนีขยันขันแข็งสุดยอด
ว้าวอนุบิสทำลูกบอลเร็วมากฮัสกี้
ภารกิจของวันนี้คือการไปสำรวจแมปพื้นที่ใหม่ๆไปจับมอนสเตอร์ใหม่ๆและภารกิจสำคัญที่สุดของเราวันนี้พี่เหรอ
คือ
คือการไปล้างตาล้างตูดกับอนูบิส
อนูบิสเนี่ยนะฮัสกี้ฉันไม่เอาทุกคนหรอกฉันตัวเย่มาหลายรอบแล้ว
เฮ้ยลูกพี่วันเนี้ยหมามีแผนแล้วหมาเชื่อมั่นแผนเนี่ยล้มได้แน่นอนต่อให้ลูกพี่เลเวลแค่24ก็ชนะได้
ไม่ต้องมาแซวแต่ก่อนอื่นฮัสกี้แกตรวจสุขภาพ <laughs> ไอ้ม้าสายฟ้าตัวนี้บ้างไปเดี๋ยวดูดิตาลอยแล้วเนี่ยทำงานเนี่ย
เฮ้ยมันชอบพี่
<laughs> ใช่แล้ว <laughs> ตามันลอยมันจะหลับอยู่แล้วเนี่ย
มันชอบหน้าที่ของมันมีแค่เข้ามาช็อตเข้ามาช็อตหน่อยแค่นี้แหละพี่
โอเค you have just one job ใช่ไหม
ใช่ ลูกพี่หมาจะพาไปดูบ้านเหมืองหมาย้ายบ้านเหมืองเรียบร้อย
ไหนอยู่จุดไหนซิ
นี่ไงอยู่ข้างบนเนี่ยนี่เลยมีแต่เหล่านักขุดหมาฟักไข่ได้มังกรไฟมาทุกคน
ฮัสกี้นี่มันแย้ไฟนี่หว่า
มันแย้ตรงไหนมันเป็นมังกร
เอามังกรก็ได้
แล้วลูกพี่ดูข้างล่างนี่เขาขุดแร่กันอย่างขยันขันแข็ง
ว้าวต่อไปนี้เราจะไม่ขาดแร่ในการใช้งานอีกแล้วเฮ้ยฮัสกี้เราใช้งานเขาหนักเกินไปป่ะวันนี้เราให้ค่าแรงขั้นต่ำเขาถึงหรือเปล่า
เฮ้ยหมาดูแลอย่างดีพี่ล็อกหมาไม่ได้ให้เขากินเบอร์รี่อีกต่อไปนี่หมาให้เขากินขนมปัง
ว้าวสุดยอด
ถึงเวลาสำรวจภูเขาไฟ พี่ล็อกไม่คิดจะเปลี่ยนชุดเป็นกันร้อนเหรอ
เอ้ยสีขาวมันต้องหล่อเท่มันต้องเป็นพระเอกอยู่แล้วฮัสกี้เพราะฉันมีเสื้อซับในกันร้อนไว้แล้ว
แต่มันจะร้อนจะกันแล้วเปียกเลยนะพี่
ไม่เป็นไรหรอกฮัสกี้เดี๋ยวให้แม่ซักให้
นี่เลยพี่ล็อกหมาจะขี่นกสายฟ้าไป
หน่อยแน่ขิงนี่ฮัสกี้ดูมอนใหม่ของฉันดูซะก่อนหล่อเท่หรือเปล่า
มันก็หล่อเท่แต่มันขี่ได้เหรอพี่
มันขี่ไม่ได้เพราะฉันเลเวลแค่24
เล่ามาทำไม
เอามาโชว์ให้มันดูเท่ไปกันแหละฮือฮือฮือ
ลูกพี่ขี่นกอ้วนตัวเดิมตามมาเร็วเข้า
เอ้ยนกฉันไม่อ้วนเว้ยนกแกอ้วนกว่าฉันอีก
นี่เลยทุกคนโซนภูเขาไฟว้าว
ว้าวแล้วมีโซนภูเราไฟไหมฮัสกี้
เฮ้อ
อุ้ยนั่นม้าไฟนี่หว่าฮัสกี้บ้านแล้วมียังวะ
ลูกพี่มันไม่ใช่หมาไฟมันเป็นเห็ดไฟอะ
หมายถึงด้านหลังแกโน่น
ไหนโอ้ว้าวม้าไฟเอาอะไรก่อนดีพี่ล็อกมีเห็ดไฟกับม้าไฟอะ
แล้วแต่แกเลือกเลยฮัสกี้แกเป็นลูกพี่แล้วงานเนี้ย
หมาอยากได้เห็ดไฟอะมันปุ๊กปิ๊ก
ลุยเลยนี่ยิงก่อนเปิดก่อนได้เปรียบ
ว้าว
<laughs> ยิงแรงเกินปะ
นกสายฟ้าเกเรเกินไปพี่เหรอ
ก็แกฮัสกี้อันนี้ฉันเปิดให้เจ๊ก๋ยเจ๊กึก
นินน่ะใช้หอกอันใหม่จิ้มเข้าไป
ระวังหอกหักนะฮัสกี้
นี่เลยใช้บอลเหลืองจับกลับไปอยู่กับพี่
ว้า
น้องอย่าดื้อดิบอลแดงก็ว้าวบอลแดงไม่โดนพี่
เขาดื้อ husky
กลับบ้านกับพี่เถอะน้อง เจ๊ได้ตัวอะไรก็ไม่รู้เหมือนเทียนกลับบ้านพี่เหรอ
หน้าเหมือนเทียนจริงด้วย husky
ลูกไปดูนี่นะ
ดูอะไรอ่ะ
หนินนะนกหมาบินเร็วมา
จ้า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 ขิงอยู่นั่นแหละ
หนินนะโอ้โหพี่แล้วก็เกือบตัวเย่แล้วเก็บกลับบ้านกับพี่เถอะน้อง ขออีกตัว เจ๊ไปลองหมาได้สองตัวน้องหมาไฟ
ว้าวสองตัวรวดโอ้ my god สุดยอดจริงๆ
มาเชื่อมั่นว่าถ้าขึ้นไปข้างบนจะต้องเจอลาวาร้อนแรงแน่เลยพี่หรอก
จริงหรือเปล่า
มาได้กลิ่นด้วยสัญชาตญาณแห่ง husky
เอาเม็ดจมูกตันแล้วเหรอคลิปเนี้ย
เฮ้ยพี่ล็อกลาวามันกลิ่นแรงมากมันกลิ่นมันตดพี่ล็อกเลย
ช่วย
เจ้ยลูกพี่หมาเจอมันเหมือนเป็นเมืองร้างเลยข้างบนนั้นด้วยอ่ะ
นั่นน่ะสิ husky โอ้มีซากไดโนเสาร์ปู่ของปู่ของปู่แกด้วย husky
เฮ้ยปู่ของปู่หมาไม่ได้เป็นแบบนี้สิหน่อย
แล้วเป็นแบบไหนอ่ะ
หล่อเท่กว่านี้เยอะปู่ของปู่หมามันก็ซิลล่า โอ้โนฝูงโจรพี่ล็อกอย่าไปยุ่งกับมัน
แล้วไม่เบียวไปเปรี้ยวกับโจรซะหน่อยเหรอ
เฮ้ยเรื่องเบียวต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้พี่ล็อกตัวที่เบียวที่สุดนี่เลยสิงโตไฟสุดเบียว
อ๋อเฮ้ย ว้าว husky สุดยอดโจมตีโคตรแรง
ทีเดียวจอดหมาบอกแล้ว
husky ฉันร้อนแรงไหม
พี่ไฟลุกเหรอ
ร้อนแรงจนไฟลุกท่วมตัวเลยทีเดียวกิ้งก่อน
ว้าวทุกคนดู ลูกพี่มันเหมือนเป็นตึกไฮเทคที่รกร้าง
นั่นน่ะสิ husky
เจอไข่ยักษ์ตรงนั้นด้วยพี่เหรอ
ไหนวะ
นี่ไงไข่ไฟ
เฮ้ยของฟรีของฟรีเก็บก่อนเก็บก่อน หายจะมาล่อนตัวลงไปเก็บ แบบหล่อเท่เจ๊กึกเจ๊เก๋ยลงพื้นสิโลก
ถ้าลูกพี่ตกไปข้างล่างนี่หมาหัวเราะเป็นภาษาสเปนเลยเนาะ
เก็บได้แล้ว husky นี่ไข่ยักษ์จริงด้วย
เราขึ้นไปสำรวจมาได้ถึงยอดภูเขาไฟเลยไหมพี่เหรอ
อาจัดไปสิ
ว้าวลูกกูพี่ดู
โย้ย husky เคยได้ยินแต่ยิ่งสูงยิ่งหนาวที่นี่มันยิ่งสูงยิ่งร้อน
ลาวาเต็มไปหมดที่แน่ๆหมารู้สึกได้เลยว่าถ้าลงไปแช่เนี่ยเป็นปิ้งย่าง husky แน่นอนพี่เหรอ
แดงแจ๋แอบแอมากๆว่าแต่ husky มันมีลาวาแล้วมันมีม้าวาไหม
น่าจะมีอูฐวาทุย
<laughs>
ลูกกูพี่เราลงไปสำรวจไหมอะเผื่อเจอมอนสเตอร์ดีๆ
อ่ะได้จัดสบาย
ไม่ได้ไข่เต็มไปหมดเลยพี่เหรอ
เฮ้ย husky ฉันเจออาทิตย์
อาทิตย์คืออะไร
เสาร์
เฮ้อ
แป๊บนึงเปิดเสาวาร์ปก่อน <laughs> เพื่อความอุ่นใจและปลอดภัยของทรัพย์สิน
เราลองขึ้นไปตรงปากปล่องเลยไหมพี่ลองมาอยากรู้ปากปล่องภูเขาไฟเป็นไง
ได้เลยลุยกันเลย husky
ว้าวบนปากปล่องมีหอคอยบอสด้วย
โอ้โหกว่าจะบินก็มาถึงยอดหิวน้ำมากเลย husky
มีด้วงขี้ตีกันข้างล่างด้วยพี่
มันคือตัวนิ่มไอ้ husky อุ๊ย husky มันก็จะ
ลูกพี่ฉวยโอกาสเก็บเลยเร็วเข้า
หายจังหวะนี้แหละโอกาสติด0 จุด
เอาตัวเย่ไปแล้วตัวนั้นนะ
งั้นเหลือตัวนี้เอาตัวนี้ก็ได้ 1% หายจะมาเป็นของฉันได้ดี ว้า เปลืองลูกบอลน่ะตัวแย่ไปเถอะถ้างั้นน่ะ
ลูกพี่หมาว่าถึงเวลาแล้ว
ถึงเวลาอะไร
ถึงเวลาไปเอาคืนไอ้อนูเบียว
อนู <laughs> บิสตัวนั้นน่ะละ
หมามีไอเดียเอาคืนอนูบิสแบบหมาเชื่อมั่นว่าเราต้องชนะแบบ 100% พี่เหรอ
ไหนฉันขอฟังแผนแล้วของแกหน่อยสิฮัสกี้
หมาจะสร้างบ้านไว้ตรงนี้แล้วเอามอนสเตอร์แขวแก้วออกมาเฝ้าบ้าน
แล้วยังไงต่อ
แล้วหมาก็จะเอาฉมวกอันเนี้ยไปจิ้มตูดให้มันโมโหแล้ววิ่งตามกลับเข้าบ้านหลังจากนั้นเราก็จะหมูหมาสไตล์พี่เหรอ
เราจะหมูหมาหรือเราจะตุยเย่ฮัสกี้
เดี๋ยวรู้เลยพี่เหรอ
เอามันต้องรอกันสักตั้งหนึ่งฮัสกี้
นี่เลยพี่ลองมาสร้างบ้านได้แล้ว
แล้วก็เอามอนเตอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดออกมาให้หมดฮัสกี้
อนูบิสมันเป็นธาตุอะไรพี่เหรอ
มันเป็นธาตุดินธาตุภูเขา
แปลว่ามันจะต้องแพ้ธาตุพืชใช่ไหม
ถั่วต้ม
หมามีแก๊งมาเฟียพืชแก๊งหนึ่งที่รับรองอนูบิสจะต้องขนลูกขนพอง
อย่าบอกนะว่าคือไอ้พวกลิงจ่อเจ๊เกียกอะ
นี่ต่างหากม็อบแมมมอ
เฮ้ย
ธ
เต็มหน้าฮัสกี้โอ้โหจอกระตุกไปหมดแล้วเนี่ยเอาแล้วมันออกมาแล้วทำอะไรกันนะ
ทุกคนพร้อมหรือยังลูกพี่อนุบูลมันมาทางนี้แล้ว
เปิดก่อนได้เปรียบฮัสกี้เน้นนะโอ้โหยิงเข้าทีละหนึ่ง
หนินนะเปิดก่อนได้เปรียบ
เปิดก่อนได้ปูดหรือเปล่าวะเนี่ย
อนุบูลอนุเบี้ยวนะจริงก็เข้ามาสิจ้า
นี่ไงฮัสกี้แม่มอดของเราตื่นตัวแล้วแม่มอดลุมโจมตีมันเข้าไป
หนินนะมาช่วยยิงว้าวพี่เรางานงอกโกย
มันต้องช่วยกันหน่อยฮัสกี้
ลูกพี่หมาว่าเราขึ้นสู่อากาศปลอดภัยกว่าพี่เหรอ
เฮ้ยแล้วเราทิ้งลูกน้องไปอย่างนี้เลยเหรอฮัสกี้ไม่มีความรับผิดชอบในฐานะเจ้านายเลยเหรอ
เฮ้ยพี่ล็อกมาเชื่อมันว่าแมมมอสมาแขวแก้วเบล
แมมมอธกำลังจะตุยแล้วตัวหนึ่งฮัสกี้ลาก่อย
นี่เลยหมาส่งอนูบิสไปตีกับอนูบิสอีกทีพี่เหรอ
ว้าวสุดยอดรอบยิงจากข้างบนรอบเร้น
ลูกพี่ดูอนูบิสสู้กันเองอะ
สุดยอดไปเลยฮัสกี้
ว้าวอนูบิสของฮัสกี้จะตุยเย่แล้วพี่
ทำไมมันไวจังวะ
พี่ล็อกมามีความลับบอก
ความลับอะไรวะ
มาหาอนูบิสไม่เจอด้วยซ้ำ
<laughs> งานจะงอกของแท้
ว้าวพี่ล็อกแมมมอธตุยเย่กันหมดแล้ว
แผนของแกนี่มันเป็นยังไงวะเนี่ยมัน work ไหมเนี่ยฮัสกี้ <laughs> อโนบิสหัวเข้าไปติดอยู่ในหิน
ปล่อยมันอยู่ไปงั้นก่อนพี่หรอก
เอายิงฟรีอีสปอร์ตเลยสิงานนี้ฮัสกี้
นี่เลยโรบินคิวสายพืชจัดการ นี่เลยละกันพี่ล็อกหมาเอามอนพืชออกมาให้หมด
ฮัสกี้หัวมันแลบออกมา <laughs> แกเห็นไหมเนี่ย
มันต้องหมูหมาสไตล์พี่ล็อกเชื่อมัน
นี่ยังไม่หมูใหม่อีกแล้วฮัสกี้ลุมกัน10 กว่าตัวมันยังไม่ตัวแย่เลยเนี่ย
นินนั่นระเบิดเม็ดมะขามโอ้โนโกย
โอ้โห ulti มาละออก ulti ซะละ
หนีระเบิดเม็ดมะขามของโรบินคิว
สรุปเม็ดมะขามหรือเม็ดมะม่วงวะ
เอาติดเข้าไปอยู่ในนั้นอีกแล้ว ดูทุกคนยืนงงว่าอนูบิสเข้าไปอยู่ในนั้นทำไม
<laughs>
โอ้นอยตัวนี้ตัวแย่ไปแล้วอ่ะพี่
ลาก่อยโอ้น้องมันปล่อยพลังได้ โอ้โห จุกมากเจ็บเจ็บเจ็บปวด
ลูกพี่มันโกงอ่ะมันโจมตีได้อยู่คนเดียวอ่ะ
นั่นน่ะดิฮัสกี้
เอา ว้าว
มีแผน2ไหมวะ
แต่ว่าเราอุตส่าห์โจมตีมาถึงขนาดนั้นแล้วนะพี่
จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้ดีวะ husky
เฮ้ยหมาไม่ยอมแพ้หรอกเพนคิงจัดการเพนคิงก็ไม่รู้จะเข้าไปต่อสู้ยังไงพี่
เพนกินเข้าไปคุยกับมันอยู่บอกใจเย็นๆนะน้องเฮ้ยไอ้บิทแน่จริงออกมาดิไอ้บิทไอ้บิทอย่าขี้โกงดิ husky โอ้โหมันรู้ว่าเราโกงมันเลยโกงเรา
หนินน่ะมันออกมาแล้วพี่ล็อกโอ้โหมันยืนแบบไมเคิลแจ็คสัน
โอ้โหยืนเอียงเอียงเอียงด้วย
มันเข้าไปอีกแล้วพี่เหรอ
no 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 อะไรวะเนี่ย
แล้วตัวแรงออกมาสู้ก็ดีอะพี่เหรอ
สู้กันทั้งวันทั้งคืนมันยังไม่ตัวเย่เลย
เราต้องเอาตัวที่ท่าโจมตีมันกว้างๆพี่หรอกไปเลยเอาปากกา
เอาปากกาเนี่ยนะ
ลูกพี่ถ้างั้นหมาเรียกมาทุกตัวเลยดีกว่า
เอาไปลุม
ทุกคนเดินไปตัวแย่พี่
<laughs> จะเหลืออะไรล่ะ husky เดินเข้าไปตัวเย่ simulator ให้มันโจมตีเล่นๆดูดิ husky มันออกมาได้แล้วแต่มันกำลังจะเตะก้นเราเนี่ยไอ้ husky
มาจะลองจับอนูบิสด้วยเปอร์เซ็นต์แค่ 1.6% แล้ว
<laughs> มันคงจะได้หรอกเอาอนูบิสเจออนูบิสเอาวะไซส์ XL กับไซส์ S จัดไป
เอาอนูบิสตัวแย่ไปแล้วอ่ะ นี่เลยแม่มอสออกมาแล้วครับเบล
สุดยอดจังหวะนี้ฮัสกี้ โดนอะไรอ่ะ
ลูกพี่ช่วยมาด้วย
จำเป็นไหมเนี่ย
หมาอยู่ใต้ตีนอนูบิสเลยอ่ะ
โอ้ husky แบมพอสเรากำลังจะตัวเย่อีกรอบแล้วเนี่ยรอแป๊บหนึ่ง
อาเบล
ตุยเย่โค
ตัวแย่กันหมดบ้านเลยจังหวะเผลอๆแบบนี้ดูน่าสนใจ 7% พี่หรอกอนูเบียวกับบ้านว้าว
เอายืนนิ่งทำไมนี่แอบจับทีเผลอ ว้า
วันนี้เราต้องชนะอนูเบียวให้ได้หนินเน่หนินเน่หนินเน่
husky ลูกพี่ดมดินน่ะ
อนูเบียวตัวแย่อีกแล้วเหรอ
ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจฉัน husky สู้ไปก่อน
โนโนโอ้ว้าวน้องกินเลยน้อยกอยใจกับลักจ้า นินน่ะท้าทายเหรอจะเอาไปแล้วน้องกิเลนน้อยลูกพี่ตัวแย่อีกแล้วเหรอ
ก็ใช่ไง husky ลุม husky ลุมมันเลย
หมาหมูสไต
โหดูไม่รู้เรื่องเลยอะไรวะเนี่ย
ล์ ตัวอะไรต่อตัวอะไรบ้างไม่รู้มาเอาออกมาให้หมด
จ่อจับเลยแบบนี้โอกาส 5%
เราสู้กันข้ามวันข้ามคืนเลยเนาะ
3 วันแล้ว husky
วันนี้ยังไงเราต้องได้อนูเบียวกลับบ้านนินนะทุกคนโจมตีเข้าไปวันนี้เราต้องชนะอนูบิสให้ได้ 10% แล้วว้าว
ทำไมมันดื้อวะมันดื้อเหลือเกิน
นินเนี่ย 2% 10%
เฮ้ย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 
No no ว้าวไม่ลองหมาจับผิดตัวหมาจับอนูบิสตัวเอง
<laughs>
นินเนี่ยกลับบ้านกับพี่นะน้องก่อนที่จะตุยเย่นะน้องนะลูกพี่อนูเบียวมันจะตุยเย่แล้ว ว้าวมันตุเย่พี่เหรอ
อย่างน้อยเราก็ล้มมันได้ฮัสกี้
หลังจากมอนสเตอร์ตุเย่ทั้งบ้านในที่สุดเราก็ล้มอนูบิสได้
<laughs> ว้าวสังเวยไปไม่รู้เท่าไหร่
นั่นแหละฮะทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาและก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอเราไปรักษามอนสเตอร์ก่อน
<laughs> รักษาเหรอไปจองวัดดีกว่าฮัสกี้
ตุเย่หมดบ้านเลย